ครับวันนี้ก็มาลองเล่น กล้องไร้สายตัวใหม่นะครับ ยี่ห้อไฟ ดูรูปร่างหน้าตา body โลหะ นะครับ อันนี้มีหลอดไฟ array สีเหลืองกลางคืนเป็นภาพสี อันนี้ใส่ memory บันทึกได้ ฟังเสียงได้ พูดได้นะครับ เดี๋ยวเสียบไฟก่อน นี่ครับ เสียบแล้ว นี่มีแสงออกจากตัวกล้อง กลางคืนชัดแน่นอน คุยได้ด้วย ปิดเซ็นเซอร์ มีอินฟราเรดด้วย
อ๋อ ครับ เป็น outdoor นะ